เป็นยังไงนิน ตัว สวัสดีพี่ๆนะนักยิงปลาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ออกเลาะยิงปลาช่อนครับ วันนี้ก็เอาปืนล็อกมาเหมือนเดิมครับ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆน้ำก็เริ่มลงหมดแล้วครับ รถก็พอวิ่งเลาะหาได้เกือบทุกที่แล้วครับ เข้าได้เกือบหมดแล้วครับ นี่ครับโอเคครับพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าผมจะมาดมาครับวันนี้ครับ นินลุ้น ไซส์เล็กเล็กเยอะ รุ่นไม่ค่อยเจอฝ่ามือไม่ค่อยมี มีแต่ตัวแบบ2 นิ้ว โอ้ดึงแรงเท่าไหร่ โอ้โห ดึงอย่างกับปลาเป็นโล ฝ่ามือกันนะ พอดีอยู่ พอดีเลยครับตัวแรกครับผมปลานิล ไอ้นิน โอ้โหติด บุ้ง นี่อ้นด้วย นะฝ่ามือตัวสวยๆ
มาไง
ไม่รู้มันแอบอยู่กับข้าว
ก็บอกกับบางทีแม่งดื้อดี ไม่โดนไอ้ตัวนู้นวิ่งทุบๆๆไปนู้น
ไอ้นี้ยุ่งล้างข้าวกว่าข้าว ตัวสวยเลยนี่ โอ้แค่นี้ก็รู้แล้วนี่
ครึ่งโลแล้วนะ เล่นตัวนั้นวิ่งแทบไปพวกหนูก็ไม่โดน ต้องลอยบ้างเลยวะ ต้องมีซ่องอ่ะ ลอยซ่องไหม โอ้โห เดี๋ยวนี้ต้องมีโล่ ตัวมันเริ่มเลยผมบอกว่ามันไม่ใหญ่ตัวดีมาก
โดนตัวเล็กมาด้วยนะ <laughs> โดนตัวเล็ก
ตัวต้องตัวจริงด้วย
ตัวเล็ก ตัวกำลังได้อยู่ไม่ถือว่าเล็กมาก
เก็บก่อน
โอ้ปลาตัวเล็ก ใส่เกลือนะนะนึกว่าตัวใหญ่ข้าว ตัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวแค่นี้นะนะ ลอย นี่ครับ ขายปลาเกลือทั้งนั้น โอ้ยไก่จัด ช้อน เกือบไป ไอ้มิน เอ้ยหลุดโอ้โห ตัวสวยด้วยนะ โอ้โหอะไรวะ ปลามือปลาเกลือนะ ตัวใหญ่ไม่รู้หายไปไหน ไม่ขึ้นไหนช้อน ช้อน เป็นปาก มาฟูงตัวนั้นใหญ่สุด ตัวน้ามันใหญ่สุด ยิงตัวน้าเลยเรา ปลานาก็ใส่แค่นี้แล้วนะ ปลาในนาข้าว ดิน นี่นะอ้วนๆ ช้อนปอก นอนตะแลงแกง เนี่ยตัวพอได้ครับลุ้นๆ ช้อนตบ นั่นนะ โดนตับ เฮ้ยอย่าพันดิ ช้อนรุ่นนะ โดนตับ พอได้แล้วนะ ตายเลย กิน ถั่วไม่ใหญ่แล้วไหล นะถ้าตัวใหญ่ๆ เต็มรางไปนานแล้วเยอะจัดเลยรุ่นเนี้ย ว่าร้องไปนะ ร้องไปนะแกนะตัวใหญ่นะ นี่ เวิ้งเนี้ย กำลังไปนะแก อันนี้ตัวใหญ่อยู่ตัว ไปยัง เป็นยังไงนินรุ่นๆ อ้าว ติดอะไรนะ เนี่ย โอ้ย หลุด โอ้ยเมื่อกี้มันถูก หลับปลาเกลือ ล้วนด้วยนะนะนี่ ทันปะวะไม่ทัน ไม่ทัน อย่าหลุดเด้อ ตัวดีด้วย โอ้โหตัวดีนะนะนี่ อันนี้ตัวสวย นี่ตัวดีครับ โอ้โห เสียงดังตับไม่เงาเงา ตัวดีนี่นะ นี่ครับ เสียงตับ อ้าว โถ่ นานๆจะโผล่มา ไม่ไป <laughs> เอาหลุด ว่าดอก มีช้อนนะนะ โอ้ยห้าพี่ ห้าหลงนะถูกไป ดังปุ๊บ มาแล้วครับพี่ๆนะเดี๋ยวมาดูปลาว่าผมได้กี่ตัว วันนี้ก็ตัวรุ่นๆไม่ใหญ่ครับปลานิล ทุ่งนาครับ แค่นี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วครับ ปลานิลในนาครับ
แล้วพบเรียบร้อย
เนี่ยตัวแค่นี้ครับในนา เยื่อนาน้ำแห้งมันก็โดน ไอ้นี่หมดแล้วรถไถนาตีตายหมด ถ้ามันไม่ออกจากนานะ เนี่ยตัวแค่เนี้ย มันไม่ใหญ่แล้วแหละ เดี๋ยวหน้าทำนามันก็โดนรถไถเขาย้ำแล้ว ตัวเล็กๆนี่มันยิง ตัวนี้ก็พอได้
ต้องแทงกู
ตัวใหญ่
ร้านมันนี้
นี่ครับนานาก็เป็นผลงานวันนี้ครับได้อยู่ไล่ตัวอยู่ครับนี่ครับ ได้ทั้งหมดก็24ตัวครับนานาตัวเล็กตัวใหญ่รวมๆกันครับ24ตัวครับปลานิลนาก็ได้ก็ตัวแค่นี้นะครับนานา ตัวไม่ใหญ่มากครับมันไม่ใช่ตามคลองตามบ่อครับมันเป็นนา น้ำมันไม่ได้ค้างนานครับ ช่วงหน้าน้ำมาแค่นั้นครับตัวแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับโอเคครับไงก็ขอบคุณพี่ๆนาๆทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับนานาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ